สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกันเป็นทางการมื้อนี้ค่ะทุกคนค่ะ YouTube ช่องรุ้งซ่าพาแซ่บค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพากินหยังน้อ มื้อนี้มาพากินยำขนมเส้นพี่น้อง อันเซายำข้าวปุ้นพี่น้องค่ะ เฮามากินข้าวปุ้นนำกัน เบิ่งความพริกข่อยกินเข้าไปสิบ่แสบท้องติน้อ <laughs> บาดนี้ บ่ได้กินของเผ็ดโดนพี่น้อง ปาปริก้าน้อย พี่น้อง ข่อยแสบมือ แสบมือ มือลุงมันฉีก อันข้างๆ มันฉีก ซื้อแคบหมูมานะคะ จากร้านเอเชีย ส่งมาจากเมืองไทยนะคะ แคบหมูนี่ อ่ะ เอามากินแคบหมู เอาเฮีย พี่น้อง แคบหมู แคบหมูกรอบดีดีค่ะทุกคนค่ะ ส่งมาจากเมืองไทยนะคะนี่ ใครสนใจส่งมาให้รีวิวก็ส่งมานะคะ เขาเจ้าขายหาฟัง แซ่บ รสชาติดีดี อือหือ กรอบ อือหือ กรอบอร่อยแฮง ชะอมค่ะทุกคนค่ะ การขนส่งมันยาวไกลเนาะ ชะอม ชื่นใจ เหม็น เหม็นชื่นใจมาก ชะอม <laughs> แคบหมูเมืองนอกกรอบแฮง คือกรอบจะเอาให้ แสบมือนะคะทุกคนค่ะ มือเป็นแผล กินกับปาปริก้าน้อย อือหือ ปาปริก้าน้อยคือหวานมาก ทุกคนค่ะ แคบหมูคือเลิศมาก เลิศเลอเพอร์เฟกต์แม่ ชะอมข่อย สิกินฮอดหนามพุ้นละ ชะอมแพง กำนี้ 200 เด้พี่น้องเด้อ กินให้สมความแพงเขาเจ้า เส้นนะ ปากเลอะเบิดพี่น้อง ป๊าด บักพริก ใส่เข้าไปทีแรกอะ ว่ามันสิบ่เผ็ด ตอนซิมบ่เผ็ดนะคะทุกคนค่ะ ตอนกินเผ็ดแฮง โอ้ย ข่อยกะลกกะล้น ข่อยพอสิฮ้องสิไห้ ข่อยหิวข้าวพี่น้อง ทุกคน ปาปริก้าลูกเล็ก รสชาติเหมือนกันกับปาปริก้าลูกใหญ่เลย หวานกรอบหอมคือกันเลยค่ะ แซ่บ ลูกหนึ่ง ผักเผือกอยู่บ้านเมืองเขาเจ้าบ่แพงนะคะ เอาสะระแหน่ เหลืออยู่ยอดเดียว สะระแหน่เหลืออยู่ยอดเดียว ว่าสิบ่กินนะ สิจ่งไว้ถ่าอันเฮ็ดลาบงัว ไว้ถ่าเอาไปโรยลาบงัว กินน้ำแป๊บนึง เผ็ด โอ้ แม่งเผ็ด ทุกคนค่ะ ลุงไปเยี่ยมย่ามาอาทิตย์หนึ่ง ลุงสิบ่ได้กินอาหารเผ็ดเลยเด้อ บ่ได้กินความเผ็ดเลย บัดนี้เนี่ย ปากลุงบ่ชิน ท้องลุงบ่ชิน แม่งนี่แสบ แสบปาก แสบลิ้น แสบแบบ แสบคือคนบ่เคยกินเผ็ดน่ะ ทั้งๆ ที่ลุงเป็นคนกินเผ็ดนะคะ จ่งไว้แต่ใส่แกงเห็ดพี่น้อง ชะอมบ่กินเบิดดอก ลุงซื้อเห็ดมา ลุงเอาเห็ดไปเบิ่ง เห็ดแช่กระปุกแซ่บแซ่บ ลุงเคยแกงแล้ว แซ่บค่ะ แซ่บ โอ้ย ทุกคนค่ะ อิ่มแล้ว แสบท้อง เผ็ดปากบานหมดเลยค่ะ ด้วยความว่าเจ้าของบ่ได้อยู่ บ่ได้กินอาหารไทยโดนแหมทุกคนค่ะ ลุงบ่ได้กินอาหารเผ็ดโดน บัดนี้ปากกับลิ้นมันบ่ชินน่ะ มันแบบรู้สึกเผ็ดร้อน รู้สึกเลยว่าเป็นหยังฝรั่งเวลาเขาเจ้ากลับบ้านเขาเจ้าจึงกินเผ็ดบ้านเฮาบ่ได้ เหมือนปากมันไม่ได้กินอะไรที่แบบว่าเผ็ดมานานแล้วมันบ่ชินน่ะทุกคนค่ะ ปากลุงนี่ฮ้อนเผ็ดไปเบิดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ รุ้งซ่าพาแซ่บ มื้อนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆ แล้วค่ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ มื้อนี้ลาก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลุงแหน่เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย